กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมรับสมัครจ้างเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลองเดือนพฤศจิกายนนี้หลังได้รับผลกระทบจากการประกาศงดส่งน้ำขณะที่ยังพบเกษตรกรปลูกข้าวนาปรังกว่า 500,000 ไร่ที่เสี่ยงนาข้าวเสียหายได้ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวขอบคุณเกษตรกรที่ไม่ปลูกข้าวนาปลังในช่วงที่รัฐบาลประกาศงดส่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลองและเจ้าพระยาซึ่งขณะนี้เหลือพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังจำนวน 980,000 ไร่ลดลงจากปีก่อนที่มีการปลูกถึง 9 ล้านไร่ อย่างไรก็ตามยังมีความเป็นห่วงเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังกว่า 560,000 ไร่ซึ่งเริ่มปลูกข้าวในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอาจเสี่ยงที่นาข้าวจะเสียหายเพราะขาดน้ำได้ซึ่งขณะนี้ได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับทุกจังหวัดหาแนวทางช่วยเหลือส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกพืชฤดูแล้งหรือปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนการทำนาปรัง สำหรับการจ้างงาน
ประมาณ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วไอ้500,000 กว่าไร่เนี่ยจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนเพียงไร เราก็กำลังดูอยู่ว่าในส่วนนี้เนี่ยจะทำยังไงกันดีนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กรมส่งเสริมการเกษตรนี่ก็ กำลังที่จะขยายพื้นที่ปลูกผัก แล้วก็พืช ฤดูแล้งส่วนหนึ่งนะครับ ก็คงจะต้องดูว่า ในส่วนนี้ทำยังไงต่อไป
สำหรับการจ้างงานในโครงการชลประทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงนะคะพบว่าพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยามีเกษตรกรมาสมัครเข้าทำงานเกือบ 18,000 คนส่วนลุ่มน้ำแม่กลองจะเริ่มประกาศรับสมัครจ้างแรงงานในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สถานการณ์ภัยแล้งที่มีแนวโน้มรุนแรงในหลายพื้นที่